เชลยรักมาเฟียร้าย ซีรีส์ร้อนรักมาเฟีย บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 ไม่อนุญาตให้ลอกเลียนแบบ ดัดแปลง แก้ไข คัดลอก สแกน บันทึก ไม่ว่าในรูปแบบใดๆก็ตาม โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้เขียน ตอนที่5อดิรุธพับแขนเสื้อขึ้นมาถึงศอก ชายหนุ่มยิ้มให้คนที่นั่งอยู่กับพื้น ระมนกำลังถูพื้น หมดคราบคุณหนูแสนสวยที่แสนเพอร์เฟกต์ ระมน ระมนยิ้มให้อติรุธ สวัสดีค่ะคุณรุธ ตอนนี้คุณดิไม่อยู่ค่ะ เธอไปหาดใหญ่ ผมมาพบคุณนั่นแหละ ดิฉันเหรอคะ อดิรุธเลิกคิ้ว ทำไมพูดจาห่างเหินแบบนั้นล่ะ ระมน ระมนหน้าสลด คุณดิไม่ให้พูดสนิทสนมกับคุณรุธค่ะ คุณเขาว่าดิฉันเป็นเพียงคนใช้ไม่สมควรตีเสมอคนเป็นนาย อดิรุธสายหน้า แตะข้อศอกระมนให้หล่อนยืนเทียบเขา คุณอย่าบ้าจี้ตามคุณดิหน่อยเลย ผมยังเป็นคนเดิม อดิรุธยิ้มให้ระมน รอยยิ้มของชายหนุ่มอบอุ่น คุณสบายดีไหม ระมนสบายดีค่ะ ผมไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือเปล่าที่พาคุณมาหาคุณดิ คิดถูกแล้วค่ะ ระมนยินดีชดใช้ทุกอย่าง คุณดิใช้งานคุณหนักหรือเปล่า ระมนสายหน้า เรากินอะไรหรือยัง ยังค่ะ ดิฉัน อดิรุธชี้หน้าหล่อน ระมนยังทำงานไม่เสร็จค่ะ ช่างเถอะ คุณควรกินอะไรหน่อย ไม่เจอกันแค่ไม่กี่อาทิตย์ ผมว่าคุณซูบลงไปเยอะนะ ป้านางทำอาหารไว้ที่ครัว ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวคุณออกไปกินมื้อเย็นกับผมหน่อยละกัน จะดีเหรอคะ ทำไมจะไม่ดีล่ะ ไปเปลี่ยนชุดเถอะ ผมจะรอคุณอยู่ที่ห้องโถงรับแขก ระมนมีสีหน้าลังเล ไปเถอะ ไม่ต้องกังวลอะไร คุณบอกเองว่าคุณดิไม่อยู่ พี่สาวผมไม่มีทางรู้ว่าคุณออกไปไหน แต่อดิรุธไม่รู้ว่าอดิสากำลังเฝ้ามองทั้งคู่อยู่อีกฟากของประเทศ อดิสากำมือแน่นที่เห็นน้องชายโอบกอดระมนออกจากบ้านไป อดิสาจัดการกับธุระทางธุรกิจของตนเรียบร้อย เธอโดยสารเครื่องบินส่วนตัวกลับทันที ทำไมทำหน้าเครียดอย่างนั้นล่ะคะคุณดิ อดิสาละสายตาจากแท็บเล็ต ให้พินนวดให้นะคะ ก็ดี พินทานเปลี่ยนที่นั่ง อดิสาหันหลังให้หล่อน พินทานเริ่มนวดไหล่และไล่ไปตามแผ่นหลัง ดีขึ้นไหมคะ อดิสาหลับตา พินทานคลึงขมับ ขยับเข้าใกล้เจ้านายสาว เป่าลมร้อนรดใบหู จะเล่นอะไรเนี่ย อดิสายิ้มทั้งที่หลับตา เล่นอะไรที่ตื่นเต้น ขณะที่อยู่ห่างจากพื้นดิน 30,000 ฟุตก็ดีเหมือนกันนะคะ ว่าแต่คุณดิสนใจไหมเอ่ย ต้องดูว่าสินค้าน่าสนใจหรือเปล่า พินทานปลดเสื้อผ้า เหลือเพียงร่างที่เปลือยเปล่า สินค้าเก่าแต่คุณภาพยังคับแก้ว สนใจไหมล่ะคะ น้ำเสียงและท่าทางที่เชื้อเชิญทำให้สมองของอดิสาละความสนใจจากเชลยสาว ยามนี้เธอต้องการคนตรงหน้าเสียมากกว่า พินทานเย้ายวนและเซ็กซี่ที่สุด อดิรุธขับรถกลับเข้าบ้านเกือบ3 ทุ่ม ไฟทุกดวงในบ้านปิดสนิท ขอบคุณคุณรุตมากๆนะคะ ที่พาระมนไปกินข้าว และยังซื้อของใช้ให้ระมนอีก ถ้าคุณอยากได้อะไรก็บอกผมนะ ผมรู้ว่าพี่สาวผมคงไม่ได้ให้เงินคุณ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่คุณรุตซื้อให้วันนี้ระมนก็คงใช้ได้ไปหลายปี ระมนขอบคุณอีกครั้งนะคะ ครับ ระมนเข้าบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ระมนรอจนอดิรุธพ้นประตูบ้าน หล่อนจึงเข้าบ้าน ถึงห้องก็ได้ถอดเสื้อผ้าเตรียมอาบน้ำ ราน ระมนรู้เลยว่าใครคือคนที่ด่าหล่อนจากทางด้านหลัง คุณดิ นางร่าน ตอแหล ทำดัดจริต หล่อนกล้าดีไงยืนเทียบอดิรุธ ของที่หล่อนอ้อนให้อดิรุธซื้อให้ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ คุณรุธให้ระมนเอง เฮ้อ หล่อนจะบอกว่าน้องชายฉันหลงหล่อนหรือยังไง ไม่เคยคิดอย่างนั้น อย่าแม้แต่จะคิด อดิสาจิ้มศีรษะระมนย้ำๆแต่ไม่แรงนัก หล่อนมันก็แค่นางฆาตกร คุณหนูที่โดนพ่อแม่ตามใจจนไม่เห็นค่าคน อดิสาบีบคางเล็ก ระมนเจ็บน้ำตาปริ่ม หนูไม่เคยคิดอย่างนั้น เรื่องคุณอธิภา หนูเสียใจ ระมนร้องไห้ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นหล่อนเองก็เสียใจไม่ต่างจากอดิสา หล่อนพร้อมจะชดใช้ด้วยชีวิต หากคนที่ตายเปลี่ยนเป็นหล่อนได้ หล่อนก็ยอม อย่ายุ่งกับน้องชายฉันอีก ไม่งั้นฉันจะส่งหล่อนไปขาย ให้บำเรอพวกกลัดมัน อดิสาเหวี่ยงร่างเล็ก ระมนถลาไปตามพื้น เข้าใจที่ฉันพูดไหม เข้าใจค่ะ อดิสาเกลียดที่ระมนกัดปาก เธอเชยคางมนขึ้น คุกเข่า แล้วบดขยี้ริมฝีปากของตัวเองลงด้วยความรุนแรง ไม่ออมแรงสักนิด ระมนเจ็บปากพยายามขอร้อง คุณดิ หนูเจ็บ เจ็บสิดี ฉันชอบ ชอบให้เธอเจ็บ เสื้อผ้าถูกอดิสาฉีกขาด คุณดิ ระมนร้องด้วยความตระหนกตกใจและกลัว แม่บ้านคนอื่นต่างวิ่งมาที่หน้าประตู ไม่ต้องมาสะเอะแถวนี้ไปให้พ้น ทุกคนวิ่งหน้าตื่นออกไปจากตรงนั้นเหลือเพียงป้านางที่ยังยืนอยู่ นางกลับไปซะ ป้านางเป็นห่วงระมนฉันบอกให้ไป ป้านางก้มหน้าเดินกลับไปที่ห้องพักของตนเอง อดิสามองระมนที่นั่งกอดตัวเองสะอึกสะอื้นร้องไห้หล่อนสะใจที่เห็นคนตรงหน้าเป็นเช่นนี้ ถ้าฉันเห็นว่าหล่อนเอาตัวไปพัวพันใกล้ชิดกับอดิรุธอีกแล้วก็หล่อนได้ตายคาเท้าฉันแน่ อดิสาปิดประตูเสียงดังทุกคนในตึกสะดุ้งรวมทั้งระมน ระมนทิ้งตัวกอดร่างตัวเองไว้รู้สึกเคว้งคว้างหล่อนแค่ต้องการใครสักคนที่พร้อมเข้ามาโอบกอดและคอยปลอบประโลมระมนเหนื่อยเหลือเกินจะสู้กับอดิสา หล่อนต้องการพักน้ำตาไหลอาบไปทั่วหน้าและพื้นระมนหลับเพราะหมดแรงในที่สุด คาสิโนวันนี้วุ่นวายจนอดิสาควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ ลูกค้าที่คาสิโนต้องถูกอพยพออกอย่างเร่งด่วนเพราะเกิดเหตุเพลิงไหม้และต้นตอก็มาจากบริกรสาวกับบาร์เทนเดอร์หนุ่มที่ลักลอบได้เสียเป็นผัวเมียกัน ไปตามล่าพวกมันมาให้ได้ไป ลูกน้องทุกคนโค้งรับคำสั่งของผู้เป็นนายอดิสาโกรธจนตัวสั่นเธอกระดกบารันดีและสูบบุหรี่ไปหลายมวน พวกมันกล้ามากที่เหยียบจมูกคนอย่างฉัน พินทานไม่เคยเห็นอดิสาโกรธขนาดนี้มาก่อน ใจเย็นก่อนนะคะคุณดิคนของเราต้องล่าตัวพวกมันมาสำเร็จโทษได้แน่ฉันไม่ปล่อยนางผู้หญิงแพทย์สยากับไอ้แมงดาสารเลวลอยนวลหรอก ลูกน้องของอดิสาทำงานได้ดีเลิศเวลาไม่ถึง3 ชั่วโมงอดิสาก็ได้ตัวชาติและแจงต้นต่อเรื่องวุ่นวายทั้งหมดของวันนี้ชาติเชิดหน้าขึ้นไม่ยอมคุกเข่าต่อหน้าอดิสาชายหนุ่มถูกชกเข้าที่ท้องเพราะสายตาท้าทายอำนาจ กล้ามากนะที่ทำกับคาสิโนของฉันแบบนี้ ได้โปรดอย่าทำอะไรเราเลยค่ะคุณดิแจงขอโทษ แจงร้องไห้หล่อนกลัวอดิสา
อย่าไปขอร้องมันแจง
อดิสาถลึงตาชาติไม่มีอาการกลัวแม้แต่น้อยอดิสาจิกผมของชาติ
โอ๊ย
มึงสินะที่เป็นคนเกลี้ยกล่อมให้แจงทำแบบนี้
เออกูเองก็เพราะมึงไม่ยอมปล่อยกูกับแจงไป
อดิสาแสยะยิ้ม พวกมึงคือคนของกูพ่อแม่มึงขายให้กับกูทั้งชีวิตพวกมึงคือของกูลมหายใจที่พวกมึงมีไปวันๆกูเป็นคนกำหนด
อีโรคจิต
ชาติหน้าหัน ชาติถูกอดิสาตบหลายครั้งจนเลือดกบปาก ปากดีนักนะมึง อดิสาคว้าปืนขึ้นจ่อศีรษะชาติ ไม่คุณดิอย่านะคะ แจงไหว้ละค่ะ แจงคลานเข่าเข้ามากอดขาอดิสาหล่อนร้องไห้สะอึกสะอื้น แจงขอโทษค่ะแจงผิดไปแล้วคุณดิไว้ชีวิตพี่ชาติกับแจงนะคะ ให้กูไว้ชีวิตพวกมึงสองตัวงั้นเหรอฝันไปเถอะ อดิสาถีบแจงจนหงายหลังจิกถึงผมสวยของแจงโดยเฉพาะมึง อดิสาบีบปลายคางเล็ก มึงเป็นคนของกูเป็นเมียกูมึงกล้ามากนะที่สวมเขาให้กู แจงขอโทษค่ะคุณดิโอ๊ยอย่าทำแจงเลย แล้วพวกมึงจะได้รู้ว่าเล่นกับคนอย่างอดิสาต้องเจอกับอะไร อดิสายิ้มเหี้ยมจ่อปืนไปยังศีรษะชาติ 5อดิสานับถอยหลังสายตาของชาติมีแววหวาดกลัว 4ความตายใกล้เข้ามาในเวลาไม่กี่วินาที 3แจงพยายามคลานเข่าเข้ามาหาอดิสาแต่ถูกดึงไว้ 2ชาติกลืนน้ำลายปืนชิดขมับพร้อมปลิดชีวิตนิ้วเรียวกำลังจะลั่นไกปืนแต่แล้วอดิสากลับลดปืนลง แต่ ความตายมันง่ายไปสำหรับคนอย่างมึง เอาไม้มา ครับคุณดิ ไม้หน้าสามท่อนใหญ่อยู่ในมืออดิสาเธอแสยะยิ้มพร้อมจะเป็นเพชฌฆาตทำการประหารไอ้คนที่คิดทรยศ จับมันนอนลง คุณดิอย่านะคะแจงขอร้องอย่าทำอะไรพี่ชาติเลย แจงยังส่งเสียงไม่หยุดแต่อดิสาหาสนใจไม่เธอแสยะยิ้มยกไม้หน้าสามขึ้นสูงแล้วฟาดลงที่ศีรษะของชาติแรงๆเลือดสีเข้มไหลบ่าอย่างกับน้ำป่า คุณดิอย่าทำอะไรพี่ชาติเลย อดิสาไม่แม้แต่จะลังเลลงทัณฑ์พวกไม่รักดีเธอกระหน่ำตีใส่ชาติหลายครั้งชาติล้มลงกับพื้นเลือดอาบหน้าและลำตัว เป็นไงมึง อดิสาจิกผมชาติตบหน้าชาติซ้ายขวาไม่หยุดชาติล้มลงกับพื้นอีกรอบหายใจรวยรินแต่อดิสาไม่พอใจ เอาน้ำเกลือมาสาดมัน ครับ อ๋อ ชาติดิ้นพล่านกับพื้นเขาทั้งแสบทั้งทรมานแจงได้แต่ร้องไห้เพราะหล่อนไม่สามารถช่วยคนรักได้เลยอดิสายิ้มสะใจมือยังกำไม้หน้าสามไว้แน่น จังหวะที่ชาติดิ้นอดิสาก็ยังตามไปทุบตีอดิสากระทืบรองเท้าส้นเข็มลงกับท้องของชาติพร้อมทั้งตีไม่หยุด พอเถอะค่ะคุณดิ <laughs> อย่าทำอะไรพี่ชาติเลยแจงยอมแล้วแจงยอมทุกอย่าง คนอย่างพวกมึงอยู่ไปก็ไร้ค่า อดิสาเคว้งไม้ทิ้งเริ่มหมดแรงพินทานยื่นแก้วน้ำให้อดิสากระดกจนหมด เอาไอ้ชาติไปขังไว้ในห้องมืด ห้องมืดที่อดิสาว่าคือห้องมืดที่อุณหภูมิเปลี่ยนตลอดเวลาทั้งร้อนจนหายใจไม่ออกหรือหนาวจนจับขั้วกระดูกอดิสาเอาไว้ลงโทษคนที่คิดแข็งข้อหรือพวกนักเลงพนันที่หวังใช้เล่ห์กลโกงแต่ก็ไม่อาจหลุดรอดสายตาของอดิสาไปได้ส่วนมากคนที่อยู่ในห้องมืดจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน3วันและคนพวกนั้นก็จะหายสาบสูญไปตลอดกาลโดยไม่มีใครรู้ว่าร่างที่ไร้วิญญาณของพวกเขาอยู่แห่งหนใดในโลกนี้ ส่วนอีแจง อดิสากระชากผมสวยที่เธอเคยดอมดม มึงทำกับกูแสบมากนะ แจงขอโทษ แจงร้องไห้พร่ำแต่คำเดิม มือเล็กกระพุ่มกลางอกว่ายลงที่ปลายเท้าของอดิสา แจงผิดไปแล้ว อดิสาย่อตัวลงบีบคางเล็ก รักไอ้ชาติมันมากไหม แจงกัดปากไม่ตอบกูถามว่ามึงรักไอ้ชาติมันมากไหมตอบกูมาอีแจง <laughs> รักค่ะ <laughs> ได้คำตอบแล้วอดิสาถึงกับหัวเราะให้กับตัวเองอดิสาแสยะยิ้มน่ากลัวกว่าทุกครั้ง กูยกอีแจงให้พวกมึง อดิสาบอกกับลูกน้องชายฉกรรจ์กว่า10ชีวิต พวกมึงจะฆ่าจะแกงหรือจะลงแขกมันยังไงก็สุดแล้วแต่พวกมึงจะบันดาลให้มันคืนนี้เป็นของพวกมึง ลูกน้องชายแต่ละคนปาดริมฝีปากสีหน้าแสดงอาการหื่นกระหายอย่างห้ามไม่อยู่ แล้วพรุ่งนี้ก็ พิมทานบีบคลึงไหลเล็กไอ้พวกชั่วไม่รักดี คุณดิพูดจริงเหรอคะที่จะส่งแจงไปขายที่ใต้ จริงจะขอให้ฉันยกโทษให้มันหรือไง พินทานถอนหายใจอย่างน้อยๆแจงมันก็เคยเป็นคนโปรดของคุณดินะคะ ตอนนี้ไม่โปรดแล้วมันทรยศฉัน ค่ะถ้างั้นพรุ่งนี้พินจะจัดการรวมแจงกับพวกเด็กที่เราจะส่งใต้คุณดิจะเช็คก่อนไหมคะ ไม่ล่ะฉันไว้ใจเธอ ค่ะว่าแต่คืนนี้คุณดิอยากให้พินรับใช้ไหมคะ อดิสายิ้ม ยื่นข้อเสนอแบบนี้ไม่รับก็เสียไมตรีสินะ พินทานยิ้มหวานขณะที่อดิสาเชยคางหล่อน วันนี้ไปเปลี่ยนสีลิปสติกเหรออุ๊ยคุณดิรู้ด้วยเหรอคะ รู้สิสวยที่สุดเข้ากับเธอนะ นี่มันรสสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ พินทานอวดไหนขอชิมหน่อยสิ ระยะเริ่มใกล้มากขึ้นจนกระทั่งริมฝีปากประกบกันพินทานไปตลอดคืน เสียงนกจากระเบียงทำให้อดิสาตื่น อดิสาสวมชุดคลุมผ้าชีฟอง ชงกาแฟแล้วนั่งรับลมเย็นๆที่ระเบียง เธอขมวดคิ้วที่เห็นระมนเดินถือโถข้าวตามหลังป้านาง หล่อนจัดสำรับอาหารเป็นชุดๆ แล้วยืนสนทนากับป้านาง อดิสาขมวดคิ้ว ระมนยิ้ม หัวเราะอย่างมีความสุข อดิสาไม่ชอบใจ เธอจึงให้คนไปเรียกระมนมาหา ทั้งๆที่หล่อนยังไม่ใส่บาตรเลยด้วยซ้ำระมนวิ่งกระหืดกระหอบขึ้นมาบนตึก คุณดิเรียกหนูเหรอคะ คงเรียกหมาละมั้ง ระมนหน้าเจือน หล่อนถามดีๆ ทำไมต้องตอบแบบนี้ หากเป็นระมนคนก่อน หล่อนคงไม่ยอม แต่ตอนนี้สถานะของหล่อนคือเชลย ไม่ว่าอดิสาจะทำอย่างไร หล่อนก็ต้องยอม ดูเหมือนหล่อนจะมีความสุขมากเกินไปแล้วนะ อดิสาบีบปลายคางระมน ฉันให้หล่อนมาอยู่ที่นี่ในฐานะคนใช้ แต่ดูเหมือนหล่อนจะสุขสบายเกินฐานะไปแล้ว อดิสาเพิ่มแรงบีบ ระมนน้ำตาปริ่ม ทำไมไม่พูดล่ะ นิ่งบื้ออยู่ทำไม ระมนขมวดคิ้ว หล่อนเคยตอบกลับ แต่โดนอดิสาตะคอก แล้วนี่อะไร พอหล่อนเงียบ ก็หาว่าหล่อนบื้อ คุณดิจะให้ระมนทำอะไร ระมนยอมหมดค่ะ ทางรอดที่ดีคือการยอมแพ้อดิสาซะ เซ็กรับอรุณกับฉันหน่อยเป็นไร บาดแผลจากคราวที่แล้วยังไม่จางจากร่างกาย ระมนถูกอดิสาจับกดบนเตียง ขึงไว้ อดิสาคล้ายพวกวิปลาส เธอลนเทียนใส่ละมน แล้วหวนได้แซ่เบาๆ ละมนกลัวมาก หล่อนร้องไห้วิงวอนให้อดิสาหยุดการกระทำ แต่อดิสาไม่มีทางหยุด เธอชอบที่เห็นใบหน้าตื่นกลัวของเชลยสาว ระมนถูกสำเร็จโทษจนย่ำรุ่ง ร่างเล็กสะบักสะบอม ต้องให้ป้านางเข้ามาดูแล กว่าจะดีขึ้นก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ สาเหตุของการถูกลงโทษคือ หล่อนบังอาจพูดคุยกับอดิรุธให้อดิสาเห็น ระมนนั่งลงบนเตียง หล่อนปลดกระดุมทีละเม็ดอย่างอ้อยอิง ไม่ทันใจอดิสาจึงถูกกระชากจนขาดวิ่น ว้าย ระมนมีเสื้อผ้าใหม่เสมอ เพราะคนใจร้อนที่คอยจะฉีกถึงเสื้อผ้าของหล่อน ฉันไม่ได้เข้าหาหล่อนมานานแค่ไหนแล้วนะ อดิสาลูบไล้ที่แขนเล็ก ซุกจมูกลงยังลำคอและใบหน้า กลิ่นหอมที่คุ้นเคยปลุกเร้าอารมณ์เป็นอย่างดี ระมนสถานยามอดิสาเคลื่อนไหวบนร่างกายหล่อน ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเพลิงสวาทของอดิสาทำสัญลักษณ์ตีตรา ระมนเหนื่อยหล่อนหลับในที่สุด ซึ่งวันนี้อดิสาไม่อยากจะกวน อดิสานอนชันแขนมองละมน หลังมือเกลี่ยแก้มนิ่ม และจรดจมูกลงสูดกลิ่นหอม หากพินทานไม่โทรมาหา อดิสาคงใช้ชีวิตทั้งวันอยู่บนเตียงกับระมนกระมัง ว่าไงพินทาน โทรมาแต่เช้า ไม่เช้าแล้วนะคะคุณดินี่สายแล้วพินโทรมาเพื่อจะบอกว่าคิดถึงค่ะ อดิสาหัวเราะอย่ามาโกหกฉันหน่อยเลยมีอะไรก็ว่ามา พินขออนุญาตไปหาคุณดิที่บ้านได้ไหมคะคุยทางโทรศัพท์คงไม่สะดวก มีอะไรเร่งด่วนหรือเปล่าคืนนี้ก็ได้เจอกันแล้ว ด่วนพอสมควรค่ะ โอเคงั้นบ่ายๆเข้ามาแล้วกันเที่ยงได้ไหมคะ อดิสายิ้ม คิดถึงฉันขนาดนั้นเชียวเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วฉันจะให้เธอถอดเสื้อผ้าขึ้นคร่อมฉันเลยคอยดู คุณดิจะให้พินขึ้นสวรรค์ลงนรกแล้วแต่บัญชาเลยค่ะแต่ว่าขอพินเข้าไปพบตอนเที่ยงนี้นะคะ ได้สิจะได้กินมื้อเที่ยงด้วยกัน ขอบคุณค่ะคุณดิ อดิสาวางโทรศัพท์มือถือไว้ที่เดิมลุกขึ้นทั้งที่กายยังเปลือยเปล่า รอยสักที่แผ่นหลังทำให้อดิสาดูทรงอำนาจและมีเสน่ห์ไปในคราวเดียวกัน ระมนลืมตาเมื่อพ้นร่างอดิสาหัวใจหล่อนบีบรัดรู้สึกแปลกพิกลไม่เคยมีสักครั้งที่อดิสาจะพูดคุยหยอกล้อกับหล่อนแบบคนในสาย พินทานคงเป็นคนพิเศษสำหรับอดิสา แล้วตัวหล่อนคงเป็นได้เพียงนางเฉลยใต้เท้าไม่มีค่าและไร้ประโยชน์ ระมนขบปากเพราะอริสากอดและจูบพินทาโต้งๆโดยไม่สนใจว่ามีหล่อนยืนอยู่ตรงนี้หรือไม่ วันนี้รสส้มพินทานยิ้ม ทายถูกค่ะอยากได้อะไรคะพินทานคนนี้จะให้ โซฟาน่ะเบื่อแล้ววันนี้เป็นบนโต๊ะดีไหม พินทานหัวเราะได้สิคะ น่ารักจัง อดิสาจูบปากพินทานอีกรอบ กินข้าวก่อนแล้วกันแล้วค่อยคุยธุระ ได้ค่ะ พินทานยิ้มให้ระมนเป็นยังไงบ้างคะระมนระมนยิ้ม สบายดีค่ะคุณพินทานสวยขึ้นหรือเปล่าคะ พินทานหัวเราะ ชมแบบนี้พินไม่มีอะไรจะให้นะคะ คุณพินทานสวยจริงๆค่ะ เข้าไปข้างในเถอะสำรับคงจัดเสร็จแล้ว อดิสาพูดขัดจังหวะเธอไม่ชอบให้ระมนยิ้มหรือหัวเราะกับใครหน้าไหนทั้งนั้นค่ะ อาหารหลายอย่างทำให้พินทานตาวาว ของโปรดพินทั้งนั้นเลยนี่คะ ใช่ฉันสั่งให้นางทำให้เธอโดยเฉพาะนะ ขอบคุณค่ะคุณดิรักคุณดิจังเลย พินทานซบอกอดิสาระมนเหล่มองหัวใจหล่อนแกว่งไปเลยที่เห็นอดิสาลูบศีรษะพินทานอย่างเอ็นดู อาหารมื้อนี้แลกกับเสียงครางเพราะๆนะ แหมคุณดิแล้วก็ ยอมแลกไหมล่ะพินทานจับคางแล้วคิด อดิสาสายหน้ายิ้มยิ้ม ยอมค่ะ ก็ป้านางเลิศรสในปัตภีพินยอมอยู่ใต้ร่างคุณดิแล้วครางไม่หยุดเลยค่ะ พินทานทำอ้อนจึงได้จูบหวานๆเป็นของรางวัล ฉันชักไม่อยากกินข้าวแล้วสิอยากกินเธอมากกว่า ยิ่งอดิสาทำหวานใส่พินทานมากเท่าไหร่ระมนก็ยิ่งทนดูไม่ได้หล่อนอยากได้ความรักและความเอ็นดูแบบนั้นจากอดิสาบ้าง แหมคุณดิของหวานน่ะเขาเอาไว้กินหลังอาหารคาวนะคะ ก็เธอมันของหวานรสเยี่ยมใครๆก็อยากกินก่อนทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะคุณดิใช่ไหมคะ ใช่ ระมนเบือนหน้าหนีไม่อาจทนเห็นคนทั้งสองแสดงความรักได้อีกตาของหล่อนร้อนเผาทั่วทั้งร่างสั่นสะท้านความรักและความเมตตาเยี่ยงนี้ต่อให้ชาติหน้าเกิดใหม่หล่อนก็คงไม่ได้รับจากอดิสา